แม่ใจไหมมาทายด้วยกัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่โลตัสโกรเฟสนะครับ สาขาประตูล้อเชียงราย อยู่ติดกับสิงห์ปาร์คเชียงรายเลยนะครับ ทุกท่าน วันนี้ไม่ได้มาซื้อของที่โลตัสเพียงอย่างเดียว อยากจะพาทุกท่านมาดูธุรกิจสาขาที่ 2 ของผมนะครับ ทุกท่านอยากรู้ว่าคืออะไรใช่ไหมครับแทนเต้นเราไปดูเลยครับ Five Star สาขา 2 ครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ Five Star สาขาที่ 2 นะครับของเราที่มาเปิดที่นี่นะครับ ไปดูว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างมาเลยครับ นี่ครับ เมนูน้องใหม่นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าไก่ใจแอนนะฮะซึ่งเป็นไก่ที่บิ๊กมากใหญ่มากครับ เป็นขาไก่กระเทียมนะครับ เป็นสินค้าใหม่ที่ออกในเดือนนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เรามีน้องใหม่ที่เป็นเจ้าประจำเลยนี่ครับ ไก่ชานอ้อยนะครับ อันนี้เป็นของที่แบบโอ้ทุกคนมาแล้วต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าอยากประหยัดนะครับ นี่เล่นโปรโมชั่นเลยก็คือไก่กรอบนะไก่ทอดกรอบชิ้นละ25 2 ชิ้น 50 แถมโค้ก1นะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ ใครอยากกินแต่ไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนมาแล้วต้องซื้อคือนี่ครับ ไก่จ้อครับ มีทั้งจ้อพริกแล้วก็จ้อต้นตำรับนะครับ ทุกท่านถ้ามาแล้วต้องอุดหนุนต้องซื้อนะฮะถ้าไม่ซื้อแสดงว่ามาไม่ถึง Five Star นะครับ นี่คือเมนูทั้งหมดถ้าอยากกินนะครับ แวะมาที่สาขาโลตัสโกเฟสประตูล้อได้เลยนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของหลับค่ำคืนนี้เลยของวันนี้เลยก็คือ นี่ครับ ไม่ใช่ครับคนนี้เลยครับ <laughs> มาแล้วครับนะครับ
มาดูเป็ดมาดูเป็ดค่ะ
คุณปูนะครับมาดาม5 ดาว เราอยู่ที่บูธของเป็ดเจ้าสัวนะครับ ซึ่งถือว่าอย่างนี้ครับ เป็นร้านเป็ดที่ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่มาเปิดในจังหวัดเชียงรายที่นี่นะฮะไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างอ่ะมาดามปูบอกมีที่มีอะไรบ้างอ่านเมนูเลยครับ
มีทั้งหมดนะคะ เป็ดพะโล้นะคะตอนข้าวก่อนนะคะ ข้าวเนี่ยเรามีทั้งข้าวหน้าเป็ดย่างนะคะราคาไม่แพงเลยข้าวหน้าเป็ดพะโล้นะคะข้าวสเต็กไก่เผ็ดนะคะ ถ้าใครอยากจะกินไก่ด้วยนะคะ เป็ดพะโล้เราก็มีเป็นตัวเลยค่ะ
นี่กำลังโชว์เลยครับเนี่ยเป็ดพะโล้
นี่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 เห็นน้ำหรือเปล่าโอ้โห
ครับลูกค้าซื้อแล้วเนี่ย
อันนี้นี่ขายดี ต้องถามว่าตัว เป็ดอะไรขายดีที่สุดคะในวันนี้ เป็ดย่างเกลือค่ะเป็ดย่างเกลือซึ่งก็เป็นเมนูถัดไปนะคะ
ไก่ย่างเกลือ
ครึ่งตัว150 บาทเอง ตัวละ299
อยู่ในตู้โชว์นะครับที่โชว์อยู่
ถ้าเป็นเป็ดเนี่ย ราคาขนาดเนี้ยหาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะส่วนใหญ่เป็ดจะราคาจะแพงค่ะ แต่ว่าอันนี้ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ก็มาติดมาช่วยกันซื้อนะคะ
อุดหนุน
กดกันอุดหนุนกันค่ะ คุณอเล็กค่ะ
ครับก็ที่นี่ครับทุกท่านครับ เป็ดเจ้าสัวนะครับช็อปแรกของจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เชิญมาใช้บริการที่สาขาโลตัสโกรเฟสสาขาประตูล้อนะครับ ติดกับสิงห์ปาร์คเชียงรายครับ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มบริการทุกวันนะครับรับรองท่านจะได้อาหารที่รสชาติ 5 ดาวครับ 5 ดาว
ห้าดาวค่ะ
5 ดาว
มีข้าวไลแมนค่ะ
ข้าวได้ไหม
ข้าวไลแมนข้าวกับ
ข้าวแกง ข้าวแกงดูครับ ครอบครัว5 ดาวครับนี่
5 ดาวแล้วให้ นี่ใครลูกนี่ค่ะ
ก็เขาจะรอลูก
ค่ะ